ก็ เดี๋ยวเรายังมีรางวัลแจกเด็กอีก2รางวัลแต่ว่าระหว่างนี้เราก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับสมาชิกทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ บริจาคนะฮะทั้งของรางวัลเงินสนับสนุนกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆหนูๆในหมู่บ้านนะครับ ผิดพลาดอะไรประการใดทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เราหวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นให้กับสมาชิกน้องๆหนูๆในหมู่บ้านเราทุกๆปีนะครับเป็นการส่งเสริมให้กับน้องๆนะครับได้มีการความกล้าแสดงออก นะครับอยากได้
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบเชฟเบอร์ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบและมีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องไม่เป็นพ่อ
ฮัลโหล น้องพีอยู่ไหนครับน้องพี บ้านเลขที่เท่าไหร่นะน้องพี ฮะ น้องพีอยู่ไหนผู้ปกครองตามหา อ้าวน้องพีอยู่ไหนครับผู้ปกครองตามหาครับ